สวัสดีค่ะ การพยากรณ์ดวงโดยรวมของชาวธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู ประจำเดือนสิงหาคม 2564 นี้นะคะ มักมีผู้คนมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ แต่เป็นตัวของคุณเองต่างหาก ที่ไม่เห็นสิ่งเหล่านั้น หรือคุณก็อาจจะเห็นแหละ แต่ไม่สนใจอะไร อาจจะเป็นเพราะ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณสนใจ หรือ ต้องการเท่าที่ควรก็ได้ คุณมีความรักที่เข้าอกเข้าใจ ความเมตตา เป็นผู้ที่มีความเสียสละ มีความอบอุ่น อ่อนโยน ในบางคนอาจได้ดูแลคนแก่ หรือเด็กๆ หรือต้องดูแล อะไรที่ต้องให้ความรัก ความเอาใจใส่เป็นพิเศษ และก็ทำได้ดีซะด้วย ชอบช่วยเหลือสังคม เป็นได้ทั้งผู้ให้ และผู้รับพอๆกัน อาจจะมีคนมาทำให้คุณเสียใจ คิดมาก เสียความรู้สึก กังวล หรืออาจมีเหตุ ข้าวของสูญหาย เสียเงินเสียทอง แต่หากคุณมีความระมัดระวังในการใช้ชีวิตประจำวัน เหตุการณ์ดังกล่าวมานี้ ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ในตอนนี้ถ้าหากต้องการให้ได้มาในสิ่งที่ตัวเองคิดหวังเอาไว้ หรือถ้ามีปัญหาอะไร ที่ต้องการคนเข้ามาช่วยเหลือ ควรที่จะทำทุกอย่างอย่างรอบคอบ และควรมีเป้าหมายอย่างชัดเจนในสิ่งนั้นๆ ควรมีความระมัดระวังในด้านความคิด ความทะเยอทะยาน อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ของตัวเองเอาไว้ให้มากๆ ในการทำอะไรควรพิจารณาไตร่ตรอง ให้รอบคอบ ไม่เหมาะกับงานเกี่ยวกับความเสี่ยง เล่นหุ้น เล่นหวย มีความใจร้อนวู่วาม อาจจะมีเรื่องบางเรื่องมาทิ่มแทงใจบ้าง หรืออาจจะมี ให้มาสะกิดใจทำให้เกิดความแคลงใจ ไม่ควรไว้วางใจ ยังไม่ควรเปลี่ยนงาน เพราะยังไงก็ยังคงไม่ดีขึ้น เป็นไปอย่างช้าๆก่อน อย่าเพิ่งคิดที่จะโยกย้ายหรือคิดที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร เผื่อว่า อาจจะมีอะไรที่มันดีขึ้นมาบ้างมากกว่านี้ เตือนว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงอะไรให้มากมาย ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปน่าจะดีกว่า อาจจะเหมือนว่าถ้าเปลี่ยนแปลงอะไรไปแล้ว อาจจะมีค่าเท่าเดิม หรืออาจจะเป็นการเสียเวลาไปเปล่า เหนื่อยฟรี หรืออาจจะทำให้เหนื่อยมากกว่าเดิม ควรประคับประคองไม่ให้มันแย่ไปมากกว่านี้ น่าจะดีกว่า ค่อยๆทำ ค่อยๆเก็บไปก่อน ควรใจเย็นๆ อย่าเพิ่งคิดเปลี่ยนแปลงอะไรให้วุ่นวายเลย เพราะในที่ที่คุณอยู่ปัจจุบันนั้นมันดีมากๆอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าในบางครั้งมันอาจจะมีปัญหาบ้าง อุปสรรคบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตอยู่แล้ว หากคุณนั้นมีความอดทนในการรออะไรที่มากพอ ให้ถึงเวลาที่เหมาะสม กับสิ่งที่คุณควรจะได้รับ คุณก็จะสมหวังกับสิ่งที่คิดหวังเอาไว้ จะสมหวัง หรืออาจจะได้มากกว่าที่คุณคิดคุณหวังเอาไว้ มิฉะนั้น คุณควรอดเปรี้ยวไว้กินหวาน ผลจากที่คุณรอคอย อดทน มุ่งมานะ ในการทำอะไรต่อมีอะไร ด้วยความอดทนและมีความหวัง คุณก็จะได้พบกับหนทาง ที่มีเงินมีทองมากมาย ร่ำรวยด้วยทรัพย์สมบัติ การงานหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง มีเงินทองเพิ่มพูน ให้หายเหนื่อยกันไปเลยทีเดียว จะพบหนทางสว่างสมหวังสมปรารถนา ขอจบการพยากรณ์เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวัง ขอบคุณค่ะ